ดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีธนูนะครับคือดาวพฤหัสนะครับฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนราศีมีนแบบนี้เรียกได้ว่าได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีหรือตำแหน่งที่มั่นคงแข็งแรงเข้มแข็งและยังไม่พอนะครับดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้ยังติดความเป็นองค์เกณฑ์อีกด้วยองค์เกณฑ์คือเรื่องราวของความสำเร็จคือเรื่องราวของความมั่นคงคูณทวีเข้าไปอีกเท่ากับว่าชาวราศีธนูนะครับจะมีเรื่องราวของความสำเร็จเกิดขึ้นในตัวตนของเขาเพราะว่าพฤหัสก็ถือว่านะครับเป็นดวงดาวของตัวแทนของชาวราศีธนูได้ด้วยเช่นเดียวกันและอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวพฤหัสโคจรไปอยู่ในเรือนพันธุพันธุในตำแหน่งเป็นเกษตรพันธุคือเรื่องราวของทรัพย์สินหรือเรื่องราวของความมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าคุณจะมีเกณฑ์การวางรากฐานชีวิตที่มั่นคงเกิดขึ้นมีเกณฑ์การได้ทรัพย์สินใหญ่ๆไม่ว่าจะมีเกณฑ์การได้รถใหม่มีเกณฑ์การได้สินทรัพย์อย่างบ้านเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันก็ถือว่านะครับชาวราศีธนูในช่วงเวลานี้นับว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยทีเดียวแต่นะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสในช่วงเวลานี้เรียกได้ว่าโคจรวิปริตหรือโคจรเดินถอยหลังอยู่จึงนับได้ว่านะครับช่วงเวลาที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่คุณคาดการหรือสิ่งที่คุณคาดหวังชีวิตจะก้าวหน้าช่วงเวลานี้อาจจะโดนดึงออกไปมีอุปสรรคเกิดขึ้นมีความล่าช้าได้ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่านะครับพฤหัสของคุณเดินเสียมาตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้และดาวพฤหัสตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ถือว่ายังเดินเสียอยู่อีกต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับแล้วเขาก็จะหลุดจากการที่เดินเสียในวันที่2ธันวาคมนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอีกไม่นานแล้วนะครับ2ธันวาคุณก็จะเดินเป็นปกติอีกครั้งของชาวราศีธนูทำให้เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของคุณมีความราบรื่นขึ้นทำให้ชีวิตของคุณมีความก้าวหน้าขึ้นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณโดนดองเอาไว้คุณถูกฟรีดเอาไว้หรือคุณว่าไม่ค่อยมีความก้าวหน้าในชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้ก็ถือว่านะครับยังเป็นจังหวะที่เพียงแค่ว่าชั่วคราวเท่านั้นเพราะหลังจากวันที่2ธันวาคมชีวิตของคุณก็จะมีจุดของการได้ก้าวหน้าต่อมีจุดของการได้เดินต่อมีโอกาสในชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมได้อีกนั่นเองครับเพราะฉะนั้นชีวิตของคุณจะขับเคลื่อนไปได้เป็นอย่างดีก็ต่อเมื่อหลังจากวันที่2ธันวาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับอดทนเฝ้ารอนิดนึงนะครับสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่ยังไงพฤหัสที่ได้ตำแหน่งที่ดีๆแบบนี้ก็ยังอยู่กับคุณไปยาวๆกันเลยทีเดียวจนถึงวันที่19เมษายน66กันเลยทีเดียวนั่นเองครับจึงจะหลุดพ้นเท่ากับว่าชาวราศีธนูก็ยังมีเรื่องราวดีๆอย่างต่อเนื่องที่พฤหัสยังให้ผลประโยชน์กับคุณกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับและนอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่า ดาวพระเกตนะครับกุมลัคนาของคุณแบบนี้ก็สื่อถึงในรูปแบบของการที่ชาวราศีธนูอาจจะไปเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมต่างๆอาจจะไปเกี่ยวข้องกับของโบราณหรือมีเกณฑ์การเข้าวัดเข้าวานะครับเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานี้และนอกจากนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือความหมายของดาวพระเกตนะครับกุมลัคแบบนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ชาวราศีธนูอาจจะไปข้องแวะหรือเกี่ยวข้องกันกับเรื่องราวในอดีตของคุณก็ได้ไม่ว่าจะเจอเพื่อนเก่าในอดีตเจอแฟนในอดีตหรือไปเจอกับเรื่องราวให้คุณได้หวนนึกถึงในระลึกถึงนะครับรูปแบบชีวิตของคุณในอดีตเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่งผลทำให้ในช่วงเวลานี้ของชาวราศีธนูอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับในอดีตเกิดขึ้นหรือคุณก็มีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นไปในสถานที่แปลกๆหรือสถานที่โบราณเก่าแก่หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับช่วงเวลานี้นะครับก็ถือว่าคุณมีเซนส์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับในการที่รู้สึกอะไรต่างๆได้ดีนะครับเพราะว่าดาวพระเกตก็คือดาวแห่งจิตวิญญาณนะครับฉะนั้นการที่ดาวแห่งจิตวิญญาณมากุมลัคนาคุณแบบนี้ก็จะส่งผลในเรื่องราวของจิตพลังงานต่างๆที่จะเข้าและก็จูนกับคุณได้ง่ายเกิดขึ้นนั่นเองครับทำให้ใครที่มีเซนส์อยู่ก็จะเป็นแรงกระตุ้นให้คุณรู้สึกถึงจิตสัมผัสอะไรต่างๆด้านนี้ได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับต้องบอกว่าการงานของชาวราศีธนูในเดือนนี้นับว่าเป็นเรื่องราวที่ดีกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่านะครับดาวประจำตัวเรื่องการงานของคุณคือดาวพุธฉะนั้นการที่ดาวพุธซึ่งเป็นดาวการงานของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีตุลเรียกได้ว่าดาวพุธในตำแหน่งนี้ติดตำแหน่งอุจจาภิมุขด้วยนะครับก็คือยังตำแหน่งที่แข็งแรงอยู่มีความมั่นคงอยู่มีความเข้มแข็งอยู่นะครับและอีกอย่างหนึ่งดาวพุธในตำแหน่งนี้ก็ยังติดอุดมเกณฑ์อีกด้วยนะครับจึงส่งผลทำให้การงานของคุณมีความราบรื่นเป็นอย่างดีมีความสำเร็จกันเป็นอย่างดีและแถมเจอดาวอาทิตย์ดาวจากภพสุภะสุภะคือเรื่องราวของความสำเร็จคือเรื่องราวของการเติบโตการต่อยอดมาอยู่กับคุณด้วยแบบนี้1คืออาทิตย์4คือพุธอยู่ร่วมกันเป็นดาวคู่วิชาการดาวคู่วิชาการอยู่ร่วมกันจะส่งผลลัพธ์นะครับในเรื่องราวของการพูดจาของคุณให้ดูน่าเชื่อถือกันอย่างมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้การงานของคุณไม่ว่าคุณจะพูดอะไรไปนำเสนออะไรไปทุกคนต่างเชื่อถือในตัวของคุณนะครับเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้คุณก็มีไฟนะครับในการขับเคลื่อนด้านการงานเป็นอย่างดีเพราะอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดวงไฟที่จะขับเคลื่อนชีวิตของคุณได้ดีเลยทีเดียวและนอกจากนั้นนะครับก็ยังได้เจอจุด support จากดาวศุกร์อีกด้วยศุกร์นะครับซึ่งมาจากภพลาภะลาภะที่เป็นเกษตราธิบดีลาภะคือเรื่องราวของโชคลาภนะครับเพราะฉะนั้นการงานที่อยู่ในเรือนลาภะก็เท่ากับว่าการงานของคุณมีจุดได้รับโชคลาภอยู่หรือมีความราบรื่นอยู่หรืออยู่ๆก็มีเรื่องฟลุกๆเกี่ยวกับการงานของคุณให้คุณได้รู้สึกดีเกิดขึ้นหรือว่านำพาสิ่งที่ดีๆมาแบบให้คุณได้ง่ายๆเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับส่งผลทำให้การงานของชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆกันเลยทีเดียวที่จะขับเคลื่อนให้ชาวราศีธนูประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งถึงแม้นะครับในวันที่ 9 พฤศจิกายนเวลา 10:16 น.
พุธของคุณจะยกออกจากตุลก็จริง เข้าไปสู่ในเรือนพิจิกก็จริงนะครับ แต่ก็ยังมีเรื่องราวดีๆอยู่นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าภพนี้นะครับจะเป็นเรือนวินาศก็ตามนะครับ แต่เนื่องจากว่าอยู่ในเรือนธาตุน้ำด้วยกันแบบนี้ ก็ยังไม่ใช่จุดที่เสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตด้านการงานของคุณนะครับ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงในสู่ภพเรือนที่เสียเกิดขึ้นได้ แต่ก็ไม่ใช่ส่งผลเสียแน่นอน หรือยังไม่ได้ส่งผลลัพธ์ด้านลบอย่างเต็มที่นั่นเองครับ เพราะอยู่ในเรือนธาตุน้ำเป็นคู่ธาตุกันนั่นเอง และยิ่งนะครับดาวศุกร์ตามไปด้วยในวันที่ 14 ก็ถือว่าเป็นจุด support ซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าดาวศุกร์มาจากภพลาภะลาภะนะครับอยู่กันกับดาวพุธซึ่งเป็นธาตุน้ำร่วมกันอยู่ในเรือนราศีพิจิก ซึ่งเป็นเรือนธาตุน้ำเขาเรียกว่าดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นเรือนธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำแบบนี้ได้คู่อสีติธาตุมีตัวช่วยในการเอาตัวรอด มีรูปแบบของชีวิตที่ขับเคลื่อนได้ต่อ มีชีวิตที่สามารถผ่านพ้นไปได้ เพราะฉะนั้นจะบอกว่านะครับอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างเกี่ยวกับการงานของคุณ แต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ในการที่คุณจะเอาตัวรอดไปได้นั่นเอง สุดท้ายนะครับทุกๆปัญหาคุณก็แก้ไขได้ เพราะมีตัวช่วยที่ดี มีรูปแบบของการได้รับการ support ที่ดีนั่นเองครับส่งผลทำให้การงานของชาวราศีธนูในเดือนนี้ นับว่าเป็นเรื่องราวที่คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน เรื่องการงานของคุณโดดเด่นเอาซะมากๆกันเลยทีเดียวล่ะครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีธนูก็คือดาวเสาร์ การที่ดาวเสาร์ของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดี อยู่หน้าเรือนตัวเองแบบนี้ ก็ถือว่าเรื่องการเงินของชาวราศีธนู มีโอกาสสร้างความหลักมั่นคง หรือมีโอกาสที่คุณจะลงหลักปักฐานเกี่ยวกับการเงินได้ลงตัวเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้ดาวการเงินคุณเดินเสียมาเป็นระยะเวลายาวนานกันเลยทีเดียว เพราะดาวเสาร์ก่อนหน้านี้โคจรวิปริตเดินถอยหลังนะครับหรือเขาเรียกว่าพักองศาทำให้การเงินของคุณมีจุดสะดุดมีจุดติดขัด มีจุดไม่ได้ดังใจ มีจุดที่อาจจะเกิดอุปสรรคมาเป็นระลอกระลอกนะครับแต่ก็ต้องบอกว่านะครับในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือน ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยทีเดียวเพราะว่าดาวการเงินเดินเป็นปกติแล้ว ดาวการเงินนะครับให้คุณแก่ชาวราศีธนูอย่างเต็มที่แล้วนั่นเองครับแต่ก็นะครับความหมายของคำว่าดาวเสาร์เสาร์ซึ่งคือโทษทุกข์โทษทุกข์ที่อยู่ในเรือนเงินเขาก็บอกว่าการเงินคุณอาจจะได้มาแบบยากๆไม่ได้มาแบบง่ายๆแต่สุดท้ายก็ได้อยู่ดีนั่นเองครับแต่ก็จะมีอุปสรรคนิดนึงต้องแก้ต้องไขหรืออาจจะมีความล่าช้าก่อนจะได้มาเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างน้อยๆก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าการันตีถึงความสำเร็จเพราะเนื่องจากว่าครับดาวเสาร์ที่เป็นตำแหน่งนี้ติดตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีคือความมั่นคงนั่นเองครับก็ส่งผลทำให้ชาวราศีธนูมีจุดของการตั้งหลักตั้งตัวเกี่ยวกับการเงินมีจุดที่คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นได้เพราะดาวประจำตัวของคุณก็เป็นเกษตรนะครับเงินก็เป็นเกษตรอีกแบบนี้ ยังไงก็เรียกได้ว่าความสำเร็จก็ต้องเกิดขึ้นแหละครับสำหรับชาวราศีธนูยังไงในปีนี้คุณก็ปังๆกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะหลังจากวันที่2ธันวาเมื่อดาวประจำตัวของคุณโคจรเป็นปกติแล้วบอกได้เลยว่าชีวิตฉลุยกันเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีธนูนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับความรักของชาวราศีธนูนะครับก็คือดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนการงานฉะนั้นนะครับดาวพุธของคุณนะครับก่อนที่โคจรไปอยู่ในเรือนตุลบอกได้เลยว่าด้านความรักของคุณจะมีรูปแบบชีวิตที่ราบรื่นเป็นอย่างดีนะครับสามารถเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีแต่ก็จะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้บ้างเป็นครั้งเป็นคราวเพราะเนื่องจากว่าราหูเล็งกันกับพุธแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นดาวคู่ศัตรูเพ่งเล็งกันเป็นดาวข้อพิพาทกันเกิดขึ้นก็อาจจะมีจุดสะดุดมีความไม่เข้าใจกันบ้างแต่สุดท้ายก็นับว่าไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อะไรนั่นเองครับซึ่งนะครับหลังจากวันที่9พฤศจิกายนนะครับดาวพุธของคุณจะหลุดจากในเรือนของราศีตุลเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพิจิกนะครับพุธณตำแหน่งนี้ของคุณก็ถือว่าเป็นจุดของการที่ขับเคลื่อนไปได้อยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นจุดของภพวินาศก็ตามนะครับแต่เนื่องจากดาวพุธโคจรเป็นเสิร์ชก็คือโคจรไปอย่างรวดเร็วพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับเหตุการณ์แย่ๆมันอาจจะถาโถมเข้ามาช่วงแรกๆคุณมีเกณฑ์การไม่เข้าใจกับคู่ครองได้มีเกณฑ์การห่างเหินมีเกณฑ์การห่างไกลกันนะครับกับคู่ครองได้นะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าดาวพุธเดินเสิร์ชไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วหรือผ่านจุดวิกฤตไปอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับและก็หลังจากนั้นนะครับในวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับเวลา 23:05 น.พุธก็จะยกจากเรือนพิจิกเข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนูติดตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกครั้งนะครับเรียกได้ว่านะครับพุธตอนอยู่ภพเรือนของราศีตุลได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์พอย้ายมาราศีพิจิกไม่ติดตำแหน่งอะไรแต่พอย้ายไปราศีธนูติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยดีๆนะครับแต่ว่าพุธณตำแหน่งในเรือนของธนูถือว่าพุธได้ตำแหน่งเป็นปลาปลาก็คือมีความไม่แน่นอนมีความไม่มั่นคงอยู่แต่ข้อดีของความเป็นปลาณเรือนปัตตนิกข้อดีก็คือคุณสามารถ control แล้วก็ควบคุมคู่รักของคุณได้นั่นเองครับเพราะว่าคู่รักถือว่าเป็นจุดที่เอาแน่นอนไม่ได้หรือมีความอ่อนแอในตัวของเขานั่นเองทำให้ในเรื่องราวของการ control หรือควบคุมนะครับคู่รักก็เชื่อใจคุณหรือว่าเชื่อฟังคุณเกิดขึ้นนั่นเองครับในช่วงเวลานี้ก็ถือว่านะครับความรักของคุณก็จะเริ่มลงตัวแล้วก็จะมีจุดที่ดีอีกครั้งหลังจากวันที่ 27 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนั่นเองครับต้องบอกว่าหลังจาก 27 พฤศจิกายนเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวเกี่ยวกับความรักของคุณนะครับช่วงเวลานั้นถ้าเกิดใครที่ยังโสดอยู่ต้องการที่จะมีคู่รักนะครับช่วงนั้นแหละจังหวะนั้นแหละที่จะมีโอกาสสำหรับคุณโดยเฉพาะรอนิดนึงรอหลังจากวันที่2ธันวาคมก่อนรอให้ดาวประจำตัวของคุณแข็งแรงบอกได้เลยว่าคนโสดมีเกณฑ์การที่คุณจะเนื้อหอมมากๆมีเสน่ห์มากๆในการที่จะดึงดูดคนรักเข้ามานั่นเองทำให้คุณมีเกณฑ์การสละโสดได้หลังจากวันที่2ธันวาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีธนู ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ยังขับเคลื่อนไปได้เลยทีเดียว และก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานของคุณ นับว่ามีเรื่องราวที่ยังดีๆอยู่ มีเรื่องราวที่คุณจะเห็นภาพของความสำเร็จอะไรเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนได้อยู่นะครับ เรื่องการเงินก็เช่นเดียวกันครับ มีจุดที่คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ความรักอาจจะเป็นช่วงๆนะครับในช่วงต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือนดีนะครับ ในช่วงกลางเดือนอาจจะดูเครียดๆตึงๆนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะสุดท้ายก็ผ่านมันไปได้อยู่ดีแหละครับ ฉะนั้นจึงสรุปได้ว่านะครับในเรื่องราวชีวิตของคุณในเดือนนี้ของชาวราศีธนู นับว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง ส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ